สวัสดีค่ะ เป้ยโพสต์เศร้าเผชิญความสูญเสียอีกครั้ง อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการอาหารแทนไร้เทียมทานหรือแทนกิตติเดช ยูทูบเบอร์ชื่อดังเจ้าของ YouTube ไอแทนทีวี และหุ้นส่วนร้านเผ็ดมาร์ค ได้เสียชีวิตแล้วในวัย 47 ปี ทั้งนี้เฟซบุ๊กนุกนรากรได้โพสต์สาเหตุการเสียชีวิตของแทนไร้เทียมทานโดยระบุว่า เพื่อลดภาระในการรับสายของทุกคนที่รักแทนรู้จักแทน ขออนุญาตลำดับความข้อมูลที่มีนะครับ แทนหมดสติเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาในขณะกินข้าวกับเพื่อนๆอยู่แถวอารี ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลวิชัยยุทธ ทราบจากผลการตรวจว่าเส้นเลือดในสมองแตก ตรงจุดที่สำคัญมากๆ มีความพยายามช่วยเหลือหลายๆฝ่ายในเรื่องการแพทย์ แต่ร่างกายไม่ตอบสนองใดๆ แทนเข้าห้อง ICU อยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจมาตั้งแต่วันนั้นมีครอบครัวและคนสนิทแวะเวียนไปเยี่ยมทุกวัน ถึงแม้จะมีข้อกำหนดในการเยี่ยมของห้อง ICU รวมถึงภรรยาของแทนที่เฝ้าอยู่ตลอดเวลา จนถึงเวลา 14:18 น.น้องแทนจากไปด้วยตัวเขาเอง ขณะที่ล่าสุดนักแสดงสาวเป้ยปานวาดอีกหนึ่งคนบันเทิง ที่สนิทและรู้จักกับแทนไร้เทียมทานก็โพสต์ภาพโมเมนต์ความทรงจำเก่าๆ เพื่อร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของแทนด้วยเช่นกัน ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ